สำหรับในคืนที่ผ่านมานะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปรับตัวปิดบวกไป ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ปิดลบ ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนั้นปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไปได้นะครับในขณะที่ตัวเลข เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับ NASDAQ ปิดในแดนลบเนื่องจากนักลงทุนยังเทขายหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีครับทุกท่าน ดัชนีดาวโจนส์นะครับดีดตัวขึ้นหลังจากที่กระทรวงพาณิชย์สหรัฐได้มีการเปิดเผยประมาณการครั้งที่หนึ่งของ จี ดี พี ประจำไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยระบุว่า จี ดี พี ขยายตัว สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าตัวเลขที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันเอาไว้ที่ระดับ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากมีการขยายตัวเพียง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โดยการขยายตัวของ จี ดี พี ในไตรมาสที่สองนั้นได้รับแรงหนุนจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคแล้วก็การลงทุนของภาคเอกชน ทางด้านของหุ้น International นะครับ Business Machine หรือว่า ไอ บี เอ็ม นั้นพุ่งขึ้น สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยหนุนดัชนีดาวโจนส์ปิดในแดนบวกหลังจากที่บริษัทนั้นเผยว่ามีรายได้ที่สูงกว่าคาดในไตรมาสที่สอง แล้วก็ได้มีการปรับเพิ่มคาดการรายได้ของธุรกิจซอฟต์แวร์ในปีนี้ครับทุกท่านนี่คือสถานการณ์ในตลาดหุ้นนะครับเราจะสังเกตว่าสถานการณ์เริ่มนิ่งๆนะครับนักลงทุนครับคำว่านิ่งๆคือยังไงครับคือเนี่ยครับเป็นแบบนี้เริ่มปิดบวกบ้างนะครับเริ่ม ปิดลบเล็กน้อยบ้างถ้าเทียบกับในช่วงของวันก่อนหน้านะครับถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบนะครับคุณผู้ชมครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับในคืนที่ผ่านมานะครับสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กก็สามารถปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปได้นะครับประมาณ หกสิบเก้า เซนต์ด้วยกันขานรับกับตัวเลข จี ดี พี ที่แข็งแกร่งนะครับหนุนความหวัง demand ฟื้นตัวครับทุกท่าน สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสนะครับตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสบดีหลังสหรัฐได้มีการเปิดเผยตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี ที่ขยายตัวแข็งแกร่งเกินคาดในไตรมาสที่สองประจำปีนี้ซึ่งก็ช่วยให้นักลงทุนนะครับมีความหวังว่าอุปสงค์น้ำมันนั้นจะปรับตัวสูงขึ้นด้วยครับ อย่างไรก็ดีนะครับคุณผู้ชมครับราคาน้ำมันก็กลับลดช่วงบวกเนื่องจากนักลงทุนวิตกกังวลเกี่ยวกับการนำเข้าน้ำมันของจีนที่ชะลอลงโดยข้อมูลของรัฐบาลจีนบ่งชี้ว่าการนำเข้าน้ำมันและการกลั่นน้ำมันของจีนในปีนี้มีแนวโน้มที่จะอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าปีที่ผ่านมาเนื่องจากอุปสงค์ที่อ่อนแอลงท่ามกลางภาวะซบเซาของเศรษฐกิจภายในประเทศครับ นอกจากนี้ราคาน้ำมันยังถูกกดดันจากรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับการเจรจาหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซารวมทั้งวิตกกังวลเกี่ยวกับอุปสงค์น้ำมันในช่วงฤดูร้อนขณะเดียวกันก็มีการคาดการณ์ว่าโรงกลั่นน้ำมันหลายแห่งในสหรัฐนั้นจะมีการรายงานผลประกอบการที่ลดลงอย่างมากในไตรมาสที่สองนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับนี่เป็นข่าวที่มีการรายงานเข้ามานะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ตอนนี้ราคาน้ำมันดิบนั้นก็ยังคง มีการฟื้นตัวเล็กน้อยนะครับเข้าสู่บริเวณกรอบแนวต้านที่เราได้มีการตีกันเอาไว้ซึ่งก็คือโซนตัวเลข เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปด กับ เจ็ดสิบแปดจุดห้าสี่สาม ถ้าสมมติราคาน้ำมันยังสามารถขึ้นได้อีกและผ่านโซนนี้ไปได้ผมมีความเชื่อว่าเราอาจจะได้เห็นการกลับตัวขึ้นของราคาน้ำมันในระยะสั้นๆเลยก็เป็นได้เหมือนกันนะครับปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำนะครับตรงนี้ต้องขออนุญาตอ้างอิงข้อมูลหน่อยเพราะว่าเมื่อวานนี้เราคุยกันว่าราคาทองคำนั้นโดนเทขายทำกำไรเป็นลักษณะของการเคลื่อนย้ายกระแสเงินทุนนะครับไปลงในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงจริงๆจะบอกว่าไปลงในสินทรัพย์มันก็ไม่ได้เพราะเขาต้องเรียกว่าสินทรัพย์เสี่ยงมันก็ลงเหมือนกันมันคือการเคลื่อนย้ายกระแสเงินทุนเพื่อนำไป cover ระดับ margin เฉยๆครับนักลงทุนครับ ทีนี้ สำนักข่าว InfoQuest นะครับคุณผู้ชมครับเขารายงานมาเขาบอกว่าทองคำปิดตัวร่วง ประมาณ หกสิบสองจุดสอง เหรียญหรือถ้าตีเป็นจุดก็ประมาณ หกพัน กว่าจุดครับทุกท่านจากแรงเทขายทำกำไรและตลาดก็รอจับตาดูตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐในคืนนี้ด้วยคืนนี้มีอะไรครับคืนนี้ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับคุณผู้ชมจะมีการรายงานถึงตัวเลข พี ซี อี ตัวเลข พี ซี อี นี่มีความสำคัญไหมมีครับ เป็นตัวเลขที่สะท้อนถึง เขาเรียกว่าเงินเฟ้ออีกตัวหนึ่งที่เฟดให้ความสนใจครับเป็นการจับจ่ายใช้สอยจากทางผู้บริโภคโดยปกติแล้วในสหรัฐอเมริกานะครับเราจะมีความเชื่อว่าตัวเลข พี ซี อี จะเป็นอะไรที่มีความชัดเจนและก็แม่นยำกว่าตัวเลข ซี พี ไอ ครับแต่แน่นอนครับว่าตอนนี้คณะกรรมการเฟดนั้นให้ความสนใจกับตัวเลข ซี พี ไอ มากกว่าดังนั้นตัวเลข พี ซี อี ถามว่ามีความแรงไหมมีครับความแรงแต่ก็จะลดน้อยลงไปนะครับนักลงทุนครับนี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องเฝ้าระวังแล้วคาดการณ์เป็นไงคุณครับคาดการณ์ว่าน่าจะปรับตัวลงเล็กน้อยลงนี่แปลว่าหนุนทองใช่ครับลงนี่แปลว่าหนุนให้ทองขึ้นได้อันนี้ถ้าพูดไปตามที่สำนักข่าวรายงานนะเพราะว่าเวลาดูตัวเลขนะครับเงินเฟ้อเนี่ยเราจะดูในภาพของรายปีเป็นหลักก่อนแล้วค่อยย่อกลับมาดูรายเดือนรายเดือนเขาจะสามารถบ่งบอกได้ถึงอัตราการเร่งเท่านั้นเองครับไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวแต่อย่างใดนี่คือการสรุปข่าวนะครับในช่วง เช้านี้นะครับขอบพระคุณครับผม สำหรับลูกค้าใหม่ของ XM รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์เทรดครบตามเงื่อนไขที่โบรกกำหนดสามารถถอนเงินได้เลยนะครับ และใครที่เป็นลูกค้าเก่าสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลย และพิเศษไปกว่านั้นนะครับ ยิ่งทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ ในช่วงเวลาที่นักทุนเปิดบัญชี ถ้าเกิดว่าได้ใส่ตัว Partner Code หรือว่ารหัสพันธมิตรนะครับ ครูเปา ห้าสิบ หรือครูเปา ห้าสิบตามด้วยเลขหนึ่งนักลงทุนก็จะได้รับรีเบทเงินคืนในทุกๆการเทรดตามภาพที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้เลยนะครับทุกท่านก็คือมันจะเป็นเงินที่เวลาเราเทรดไปในแต่ละวันเนี่ยไม่ว่าเราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนในเช้าวันถัดไปนะครับก่อน สิบสองนาฬิกาจะมีเงินคืนเข้าไปใน Wallet ของเราทันทีเลยครับซึ่ง Wallet นั้นมันเป็นเงินจริงๆนะครับนักลงทุนสามารถถอนออกมา และก็นำไปเทรดต่อในบัญชีเทรดก็ได้ หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริงๆก็ได้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับ ดีกว่าเราไปเทรดแล้วเสียเปล่านะ และต้องบอกไว้ก่อนนะครับ PROMOTION ตัวนี้เฉพาะคนที่ได้ยินคลิปเสียงนี้เท่านั้นนะครับนักลงทุนหรือเป็นลูกเพจของห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาครับ จะใช้ไม่ได้กับลูกค้า XM ทั่วไปนะ ดังนั้นต้องใส่โค้ดให้ถูกต้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม